พี่ลืมแล้ว เรื่องเมืองนครชัยศรี ว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สักที ทุกวี่วัน แสงตะวันไม่ทันลับตา พี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรัก ฝังใจ ผูกพัน พี่ลืมแล้ว สมอที่เคยว่า กลับคืนคมไปแล้วหรือนั้น สัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ขอบคุณค่ะ มีใครอยากจะกู้เพลงอีกไหมคะ หยอดห้าบาทห้าบาท หยอดตู้เพลงนะคะเดี๋ยวจัดให้ทุกเพลงเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่า โอ้ยอีกแล้วอ่ะ ไม่น่าพูดเลย หนูก็หยอกเล่นน่ะ แต่ว่าพ่อจริง
จริงเลยเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ หยอดจริงใช่ไหม อะไรนะคะ
ใจถวายวัด
หนูอ่ะ เนี่ยให้หนูมาสองร้อยใช่ไหมคะ สองคำ <laughs> หยอกหยอกค่ะหยอก โอ้ยหนูต้องร้องใช่ไหมคะ ใช่ใช่หนูต้องร้อง หลวงพ่อ เจ้าข้า ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนรน ขอบคุณค่ะ แฮ่ หนูกลายเป็นตู้เพลงไปซะแล้วแต่ต่อไปนี้หนูไม่เตรียมเพลงมาแล้วหนูเดินออกมาเลยแต่หนูแบบเนี่ยใช่ไหมคะแม่พอหนูมาถึงงานพวกหนูก็ขอไมค์เขาใส่เยียร์อะไรให้เรียบร้อยโอ้โหน่ารักจังเลยขอบคุณครับ ขอหมวกด้วยได้ไหมคะหมวกน่ารักมากเลย แกล้งเด็กขอบคุณค่ะคะ หนูอ่ะจะบอกว่าหนูอ่ะจะพูดว่าหนูเป็นตู้เพลงก็ไม่ได้เพราะว่าหนูร้องไม่เป็นเพลงเนี้ย <laughs> สาวสั้นกำแพงคือเพลงอะไรอะคะแม่หนูไม่รู้จักจริงๆ